ค่ะและนี่นะคะคือบ้านของเฟิร์นเองค่ะ ตอนนี้นี่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยค่ะ แล้วก็ที่บ้านตอนนี้มีปาร์ตี้ค่ะ เป็นปาร์ตี้บาร์บีคิวเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ระหว่างที่เขากำลังทำบาร์บีคิวกันเดี๋ยวเฟิร์นพาไปเดินชมบ้านก่อนนะคะ นี่เลยห้องแรกของเราห้องรับแขกค่ะ ค่ะนี่มาเลยในห้องรับแขกก็จะมีนี่ค่ะ เป็นรูปที่แฟนคลับทำให้เป็นรูปเล็กๆของเฟิร์นหลายๆรูปเนี่ยมาต่อกันเป็นรูปเดียวนี่ก็จะเป็นพวกรางวัลที่เคยได้มาค่ะ มันมีช่วงที่บ้านเก่าไฟไหม้ค่ะนี่จริงๆเนี่ยถ้วยรางวัลเนี่ยดำแบบดำหมดเลย แล้วก็มีคุณแม่แล้วก็แฟนคลับมาช่วยกันขัดจนแบบเนี่ยค่ะ เนี่ยได้เท่าที่เห็นเนี่ยค่ะ นี่เป็นขนมจิ๋วที่ตอนเด็กๆอ่ะเฟิร์นเป็นเด็กสมาธิสั้นค่ะ คุณแม่ต้องพาไปนั่งปั้นขนมเล็กๆเนี่ยให้แบบนั่งเฉยๆอยู่นิ่งๆได้อะค่ะ เฟิร์นเล่นเปียโนตั้งแต่ตอนเด็กๆอะค่ะ แล้วก็เลิกเรียนไปทำนู่นทำนี่ จริงๆเปียโนเนี่ยก็ขนมาตั้งแต่บ้านเก่าเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่ไฟไหม้ตอนที่แบบไฟไหม้เปียโนนี่ก็ต้องขูดสีทำใหม่หมดเลยค่ะ ก็มาทาสีเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอามาไว้ที่นี่ โน้ตก็ยังมีร่องรอยของ ไฟไหม้ค่ะ นี่ก็เป็นห้องกินข้าวค่ะ เป็นมุมกินข้าวของเรา มีครัวอยู่ตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นครัวข้างนอกค่ะ เอาไว้ทำกับข้าว มีสมาชิกอีกหนึ่งด้วยนะคะ ชื่อท้องฟ้าเป็นปลากัดค่ะ ท้องฟ้าชอบกินยุงแล้วถ้าเอาอาหารให้มันจะ
เห็นเธอเดินมาไกลๆไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
ค่ะด้านหลังนี้นะคะ มีห้องฟิตเนสน้องชายค่ะ แล้วก็มีห้องเก็บของของแฟนคลับด้วย แล้วก็ไล่มาเป็นครัว แล้วก็มีห้องพี่เลี้ยงค่ะ
สายตาเธอเป็นประกาย
นี่ค่ะ เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ของที่บ้าน เป็นมุมสบายๆ ดูทีวีกันฝั่งนี้ค่ะ นั่งเก้าอี้สบายๆแล้ว ก็มีโน้ตค่ะที่เฟิร์นเขียนมาให้คุณพ่อ ตอนสมัยที่ คุณพ่อไปอยู่อเมริกากับน้องค่ะ ตอนนั้นก็เลยทำการ์ดให้เขาพ่อคือโลกของหนู หนูก็จะเขียนว่าพ่อกินตับ พ่อดูแลตอนหนูป่วย พ่อพาเที่ยว พ่อบ่นพ่อขับรถ พ่อเป็นเกาต์พ่อเรียกชื่อผิด พ่อแกล้ง พ่ออ้วน พ่อกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ พ่อมีพุงอะไรเงี้ย เป็นแบบเขียนแซวๆเขาอะค่ะ แล้วก็
จะมีกี่คน จะเป็นไปได้ไหมเรา
นี่เป็นลูกรักของบ้านเป็นน้องเล็กค่ะปกติคุณแม่นี่คือรักหมามากเห็นอย่างนี้ก็คือโซฟาไม่นั่งนะคะ จะนั่งที่พื้นเล่นกับหมา แล้วก็จะต้องเปิดพัดลมวันไหนเฟิร์นแบบเฟิร์นเอาพัดลมมาใส่ตัวเองก็จะโดนด่าว่าเธอมีขนเหรอต้องเอาพัดลมมาให้ลูกหมาฉันอะไรเงี้ยแล้วนี่เอาแต่ใจหงุดหงิดไม่พอใจก็ร้องเงี้ยค่ะ
โอ้
โอ้โห
อ๋อ
ก็พูดถึงมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเป็นอะไร entertain ในบ้านนะคะ
ก็ถ้านั่งกัน3 คนอย่างเงี้ยไม่กอดลูก2 คนกอดหมาค่ะ
พอกลับมาถึงบ้านวิ่งหาหมาก่อน
ลูกอยู่บ้านอยู่ไม่อยู่ไม่เคยถามหาเลยหนูปวดท้องเต้าหู้อะไรเงี้ยเนาะพี่เนาะ
จริงครับผม ใช่
แล้วก็เขาชอบบอกว่าแม่ตามใจหมามากกับลูกๆไม่ตามใจเราก็บอกแหมหมามันอายุไม่กี่ปีก็ตายแต่ลูกต้องอยู่เป็น
ปรากฏลูก
หลายปีใช่ไหมลูกก็อยู่ในสังคมลูกก็ต้องทำตัวดีๆเดี๋ยวก็ไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรแต่หมาเดี๋ยวมันก็อยู่ในบ้านมันไม่ไปเพ่นพ่านนอกบ้านสักหน่อย
อ๋อแม่จะบอกว่าฟิลมันชอบออกไปเที่ยวนอกบ้านเหรอคะ
โอ้ยป้า พูดเกินไป
พูดกันไปแต่กลับดึกทุกวัน
อ่ะหนูไม่เกี่ยวนะเรื่องเนี้ย ค่ะแล้วตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมพิเศษเล็กๆนะคะของที่บ้านหลังนี้เป็นสระว่ายน้ำค่ะเป็นแบบเหมือนกับกิจกรรมยามว่างของครอบครัวเรานะคะมีคุณพ่อคุณแม่น้องชายที่สำคัญน้องหมาค่ะชอบเล่นมาก
เหมือนทุกที ที่มานิดหน่อย ก็เหมือนว่าเราบังเอิญเจอกันบ่อยๆเป็นเรื่องบังเอิญเล็กน้อยที่มาทุกทีเลย ก็ไม่
เดี๋ยวเฟิร์นพาไปดูชั้น2กันนะคะ แอบมีปฏิทินช่องด้วย แอบดูห้องคุณพ่อกันค่ะ นี่อันนี้เป็นห้องคุณพ่อห้องคุณแม่ค่ะมีรูปเฟิร์นตอนเด็กๆด้วยน่าเกลียดมากเลยอ่ะ สมัยเป็นนักกีฬายิมนาสติกค่ะ ห้องน้องชายค่ะ อันนั่นนั่นนั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่เพื่อนหนูเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ใช่ป่ะโห หนังใช่ค่ะ ต่อไปก็เป็นห้องของเฟิร์นเองนะคะ ที่หนูบอกว่ารกนักหนาจนทะเลาะกับคุณแม่นะคะวันนี้ไปพิสูจน์กันค่ะว่ารกหรือเปล่า
ต้องรู้เอง
ห้องหนูเอง ความจริงก็คือหนูเก็บเรียบร้อยแล้ว เป็นตุ๊กตาที่แฟนคลับเฟิร์นให้มาค่ะ ห้องนอนต้องบอกว่ามันเป็นแบบห้องนอนในฝันนะคะคือตอนเด็กๆเฟิร์นชอบอะไรที่มันดูแบบ วินเทจดูเป็นเจ้าหญิงอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้มีห้องนอนเล็กๆที่เป็นพื้นที่ที่ตัวเองอยากได้แล้วก็อย่างโคมไฟนะคะก็พยายามเลือกที่เป็นสีขาวเข้ากับห้องอะไรเงี้ยนี่แล้วก็มีโต๊ะแต่งหน้าที่ที่เฟิร์นนั่งบ่อยที่สุดเลยแล้วก็รกเลอะเทอะไปหมด
จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉัน
ตู้เสื้อผ้าค่ะ ที่หนูเอาของทุกอย่างไปยัดไว้ข้างในอะค่ะเราก็จะหาไม่เจอเอ๊ะซื้อรับไปไว้ไหนหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นเหตุให้ทะเลาะกับคุณแม่บ่อยๆค่ะวันนี้ก็เลยถือโอกาสเก็บซะเลยจะได้ไม่ต้องโดนบ่นอีกค่ะ
เฟิร์น แม่มาตามมาไปคิวไม่แล้วเนี่ย
นี่นะคะ คุณพ่อเฟิร์นค่ะคุณ เฟิร์นกับน้องสมัยก่อนเนี่ย คือจะทะเลาะกันตลอดเลยและที่สำคัญเนี่ยเจ้าน้องชายเฟิร์นถ้าสังเกตจะไม่เคยเรียกเฟิร์นว่าพี่เลยค่ะ
ไม่รู้เป็นไรครับตั้งแต่เด็กแล้วจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยเรียกพี่เลยครับ
แล้วบ้านเราก็มีวิธีแก้ปัญหาโดยการที่คุณแม่เนี่ยบอกให้ทุกคนในบ้านเรียกเฟิร์นว่าพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นตั้งแต่น้องเด็กๆเพราะว่าจะให้น้องเนี่ยฟังแล้วติดแล้วก็เรียกพี่เฟิร์นตาม
เออ อืม
ทุกวันนี้ทั้งบ้านมีคนเดียวที่เรียกพี่เฟิร์น <laughs> คือแม่
แม่
ส่วนน้องก็ยังเรียกว่า
เฟิร์นเมื่อก่อนตอนก่อนผมไปต่างประเทศครับทะเลาะกันบ่อยแบบพี่เฟิร์นชอบแกล้งใช่ไหม
เป็นพี่ที่ชอบแหย่ชอบแกล้งน้องแล้วก็น้องก็ไม่ยอมไม่มีใครยอมกันเลยแล้วกลายเป็นว่าพูดอะไรก็ทะเลาะกันตลอด
แล้วคือ
จนวันหนึงเหมือนกับฟิลไปเรียนต่อกลายเป็นว่าจากที่เคยทะเลาะกันทุกวันกลายเป็นคิดถึงแล้วก็แบบพูดดีก็เริ่มแบบเอ้ยเริ่มรักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่กลับมาก็ ไม่ทะเลาะกันแล้วใช่ไหม
กลับมาน้องเหอะค่ะช่วงนั้นหนังกำลังดังเฮ้ยเฟิร์นไปรับที่โรงเรียนหน่อยดิ
อืม
<laughs> อะไรอย่างงี้
นี่สิ่งเล็กๆโอ้ยเยอะครับทุกคนรู้จักหมดแล้วครับเพราะว่าพี่เฟิร์นก็เคยอยู่โรงเรียนเดียวที่ฟิวอยู่ก็
ใช่
รู้จักกันหมดผมน้องใบเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยรักหนูไงไม่งั้นก็ไม่รักหนูหรอก
ก็อยากมีพื้นที่เยอะๆครับบางนี้ก็จะมีพื้นที่เยอะหน่อยประมาณ150ตารางวาเนาะ
ก็ต้องบอกว่าหลาย ๆ อย่างที่คุณแม่พูดว่าคุณแม่อยากได้อะไรมันเป็นความฝันของคุณแม่คุณแม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นเชื่อว่าลูก ๆ ทุกคนมันไม่ใช่แค่เฟิร์นคนเดียวก็อยากทำให้ความฝันของคุณแม่เป็นจริงแล้วก็เราก็ช่วยกันในครอบครัวด้วยความรักความตั้งใจอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าอยากมีสนามที่บ้านกว้างๆแล้วก็หาบ้านที่แบบมีสนามกว้างๆเอาไว้ให้หมาให้อะไรที่เขาชอบให้เขาปลูกต้นไม้ให้เขามีสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความสุขที่ได้ให้มากกว่าถ้าเกิดเราให้คนในครอบครัวด้วยความรักอะไรเงี้ยบางทีมันเป็นความสุขมากกว่าการที่เราได้รับอีกอะค่ะ ตั้งแต่ที่เรามีบ้านนี้อยู่ด้วยกันเฟิร์นก็คิดว่ามันเป็นความสุขของครอบครัวเราเป็นมุมที่หลาย ๆ อย่างเราได้ทำกิจกรรมด้วยกันมากขึ้นไม่ว่าจะวันหยุดเราจะได้ว่ายน้ำด้วยกันทั้งหมด4คนมีหมาด้วยอะไรอย่างนี้หรือว่าอย่างวันนี้ค่ะที่เป็นการปิ้งบาร์บีคิวกันบางทีก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าเป็นความอบอุ่นจริง ๆ ได้อยู่ด้วยกันได้กินได้พูดเล่นด้วยกันมันเป็นหลาย ๆ อย่างที่พอเราเห็นทุกคนมีความสุขเราจะตั้งใจทำในสิ่งดีๆตั้งใจทำงานหรือทำสิ่งดีๆในชีวิตให้ความสุขนี้อยู่กับเราตลอดไปแล้วก็ให้ทุกคนในบ้านเรามีความสุขมากขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ
บอกรักกัน
โอ้โห น่ารักเลย
ใช่
ครอบครัวนะท่านผู้ชมก็เป็นพื้นฐานสำคัญนะครับที่จะทำให้ลูกๆนี่เติบโตมาเป็นคนดี
ค่ะ
แล้วก็รู้จักหน้าที่ของตัวเองนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่
คุณแม่
นะมาร่วมย้อนวันวานกับเราในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห
แหมคุณแม่เลยนะ อ่ะช่วงหน้านะคะป๋าเดมีนักแสดงอีกหนึ่งท่านนะคะจากละครเรื่องลูกไม้หลากสีเนี่ยนะคะมา
ครับ เนี่ยเรื่องนี้
พูดคุยกับเราที่นี่นะคะเขาบอกว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อแม่เหมือนกันสักครู่ค่ะ
มา
ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่